สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำกรองอากาศรุ่น dia นะครับ ย่อมาจาก Direct Intake Air System นะครับ เป็นกรองอากาศสัญชาติอิตาลี Made in Italy ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่ภายใต้แบรนด์สินค้าของ BMC Air Filter นะครับ เจ้าตัวกรองข้างหน้าเนี่ยมันเป็นชุด dia ชุด Universal Model นะครับ ก็คือสามารถใส่ได้กับรถหลายรุ่นนะครับ โอเค เรามาดูกันเรื่องรูของกรองนะครับ กรองอากาศจะหน้าตาเป็นทรงนี้ครับ อ่ะผมโชว์กล่องให้ดูก่อน อันนี้ก็คือกล่องมันครับ กล่องขนาดค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียว รหัสสินค้าตัวนี้นะครับ เอ ดี ดี ไอ เอ เจ็ดศูนย์ หนึ่งสามศูนย์ นะครับ เรามาดูว่าในกล่องมีอะไรบ้างที่ผมที่แจงผมแจงออกมาข้างหน้านี่หมดแล้วว่ามันมีกรองอากาศตัวนี้นะครับ ดูหน้าตาโดยรวมนะครับ อันนี้ด้านหน้าทางเข้าของอากาศนะครับ อันนี้ตัวที่ต่อเขาตัวลิ้นปีกผีเสื้อนะครับ มีหูยึดสองข้างนะครับ ตรงนี้มีเขียนคำว่า dia นะครับ แล้วก็ Direct Intake Air System ส่วนด้านหลังจะเป็นโลโก้ BMC Air Filter นะครับ เจ้าตัวกรองกรองอากาศเนี่ยสามารถแกะออกมาได้ครับ เวลาล้างก็คือแกะตรงนี้ครับ เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูอ่าตอนนี้ผมได้แกะน็อตทั้งสี่ตัวออกไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เวลาเราจะออกถอดออกมาล้างทำความสะอาดแล้วก็แกะออกมาได้เลย ด้านในจะเป็นกรองอย่างนี้ครับ ส่วนตัวเนี้ยก็ตัวเสื้อเนี่ยมันทำจากพลาสติก เอ บี เอส นะครับ งานค่อนข้างค่อนข้างดีทำงานเป็นสีดำออกมาข้างในก็เป็นทรงอย่างนี้ครับ อ่าผมวางตรงนี้ นี่คือเจ้ากรองอากาศด้านใน ก็คือ กรองอากาศนะครับ ตัวเนี้ยจุดพิเศษของมันเลยเนี่ยที่ผมว่าค่อนข้างน่าสนใจเลยทีเดียวก็คืออยู่ที่ตัวเนี่ยครับ ปกติโดยกรองทั่วไปเนี่ยอันนี้กรองอากาศทรงนี้ทุกคนคุ้นตาคุ้นหน้าคุ้นตาเนี่ยแล้วว่ากรองอากาศจะเป็นทรงนี้ แต่เจ้าจุดจุดพิเศษของมันที่น่าสนใจของมันตัวนี้เลยเนี่ยผมว่ามันอยู่ตรงเนี้ยครับโดยปกติกรองทั่วไปเนี่ยเอาง่ายๆผมจะยกตัวอย่างให้ดูปกติกรองเราเป็นนี้นะครับท่อ ไอ ดี อ่ะยกตัวอย่างสมมตินี่เป็นท่อท่อ ไอ ดี นะคอ ไอ ดี นะครับกรองเราจะอยู่ท่านี้ ดูดอากาศเข้าจากทางนี้ แล้วก็เข้าผ่านกรองข้างใน แล้วก็วิ่งเข้าท่อ ไอ ดี แต่เจ้ากรองตัวเนี้ย Airbox ตัวเนี้ยมันอยู่ท่านี้ครับ อยู่อย่างนี้ใส่เข้าไป อากาศจะไหลเข้าทางผ่านนี้ผ่านผ่านกรองแล้วออกทางนี้นะครับ ซึ่งมันกลับกันครับ กรองจะวิ่งเข้าจากด้านในแล้วแผ่ออกด้านนอก แล้ววิ่งเข้าลิ้นปีกผีเสื้อไปซึ่งเป็นจุดที่ค่อนข้างจะแปลกเลยครับ น้อยกรองที่จะออกแบบนี้ทาง bmc ก็ได้ออกแบบมาเป็นอย่างนี้นะครับ อ่าแล้วเรามาดูที่ชิ้นต่อไปนะครับว่ามีอะไร มีไอตัว connector ตัวนี้ครับเอาไว้ใส่ข้างหน้าแล้วก็ต่อท่อท่ออลูมิเนียมตัวนี้ท่ออลูมิเนียมนี้ก็มีอยู่ในชุดในกล่องให้ แล้วเราจะท่อไอท่ออลูมิเนียมตัวนี้เราสามารถดัดได้ จะดัดเป็นทรงไหนจะให้มันไม่โผล่ในใต้กันชนอะไรก็ว่ากันไปนะครับ แล้วก็มีต่อมาคือจะเป็นตัวนี้ครับเป็นข้อต่อคือเจ้ากรองเออผมยังไม่ได้บอกความขนาดมันเลยขนาดเนี่ยความยาวเลยนะครับความยาวจากนี่ถึงนี่อยู่ที่สองร้อยยี่สิบมิลลิเมตร เส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบมิลลิเมตร นะ ส่วนเจ้าปากตัวเนี้ยปากตัวปลายตรงเนี้ยอยู่ที่เส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่เจ็ดสิบมิลลิเมตรครับเราสามารถแปลงให้เนี่ยสามารถมีอะแดปเตอร์เนี่ย ให้เป็นหกสิบห้าก็ได้ หรือจะเป็นหกสิบก็ได้ อันนี้ก็คือสองตัวนี้ก็จะมีอยู่ในชุด kit ของตัว เอ ดี ดี ไอ เอ็น เจ็ดสิบ ขีดหนึ่งสามศูนย์ ได้นะครับ ให้เหมือนกัน นะครับแล้วก็มี สติกเกอร์ มีสติกเกอร์ dia ครับก็คือตัวรุ่นของมันแล้วก็ยี่ห้อ bmc Air Filter แล้วก็สติกเกอร์อีกตัวหนึ่งเอาไว้ติดข้างกรอง เขียนว่าเจ้ากรองตัวเนี้ยเป็นกรอง Life Lifetime นะ นั่นนะครับก็คือเอาง่ายๆเจ้าตัวกรองเนี่ยไส้กรองมันเนี่ย คือเอาว่ากันง่ายเลยถ้าไม่ขาดไม่เปื่อยไม่ยุ่ยคุณไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนล้างทุก สองหมื่นห้าพัน กิโลเมตรอย่างเดียว นะครับ ในกล่องก็จะมีเข็มขัดรัดให้สองอันนะครับ แล้วก็ ใบข้อมูลแนะนำการติดตั้งนะครับก็คือจะเป็นอย่างนี้ แล้วก็มีเหล็กรูครับเหล็กรูก็ไว้ยึดกับขาตัวนี้แล้วเราจะไปยึดอะไรก็ว่าไปสามารถตัดได้ยึดให้ตำแหน่งให้ดี นั่นนะครับ เจ้ากรองตัวนี้ ไอรหัส เจ็ดสิบขีดหนึ่งสามศูนย์ ตัวนี้เขาแนะนำว่าให้ใส่สำหรับเครื่องยนต์รถเครื่องรถยนต์เครื่องยนต์ต่ำกว่า หนึ่งพันหกร้อย ซีซี นะครับ ก็พวกอีโคคาร์ หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพันสามร้อย หรือ หนึ่งพันหกร้อย ก็ใส่ได้นะครับเสียงค่อนข้างจะเพราะเลยทีเดียวถ้าเกิดได้ไปฟังคลิปใน YouTube เนี่ยลองไป search search YouTube ดูได้ครับคำว่า bmc dia ดูจะมีคลิปตัวอย่างจากเมืองนอกเนี่ยที่ว่าเขาใส่ไปแล้วเสียงในรถรุ่นยนต์รุ่นนี้นี่นี่เป็นยังไงผมไปฟังหลายตัวแล้วค่อนข้างเพราะเลยทีเดียวเสียงดูดค่อนข้างสะใจเลยครับทำให้รถของท่านหล่อเสียงหล่อขึ้นมาได้ทันที เจ้ากรองตัวนี้หาซื้อได้ที่ไหนบ้างก็สามารถสั่งซื้อทางออนไลน์ทางหน้าเว็บได้นะครับเว็บ bmc dot dbigbike dot com หรือ ซื้อตามตัวแทนจำหน่ายใกล้บ้านท่านหรืออู่ dealer ใกล้บ้านท่านนะครับก็สามารถดูรายละเอียดเรื่องอู่ dealer หรือตัวแทนจำหน่ายได้ในเว็บไซต์เช่นกัน นะครับ หรือท่านใดสนใจอยากเป็นตัวแทนจำหน่ายก็สามารถติดต่อมาได้ที่อีเมลโดยตรงนะครับ โอเคอย่างนี้ขอจบเท่านี้นะครับขอบคุณครับ